สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เราพาเพื่อนๆนะครับ มาลัดเลาะเข้ามาในแถวบางกรวยนะครับ มาดูวัด โบสถ์ร้างวัดสักน้อยครับ ก็คือวัดที่อยู่ตรงบางกรวยนะครับ มีชื่อของบางกรวย นี่ครับคือ วัดสักน้อยจะเป็นอย่างนี้ครับ เป็นวัดเก่าแก่ตั้งแต่สมัยอยุธยานะครับ เป็นวัดร้างนะครับ เป็นโบสถ์ร้างนี่ดูลักษณะเก่ามากนะครับ เรียกว่าโบสถ์นี้เป็น ปูนนะครับ ปูนที่เก่ากร่อนมากแล้วด้วย แล้วก็ต้นไม้ขึ้นปกคลุมรกคลึ้มมาเลย ดูบรรยากาศนี่คือด้านข้างนะครับ ต้นไทรนี่ขึ้นมาจนทั่ว ลามจนทั่วตัวของโบสถ์เลยนะครับ แล้วก็ดูปูนเรียกว่ากระเทาะออกมาจนเห็นข้างในนะครับ ดูเก่ามาก แล้วก็ดูขลัง โบสถ์นี้ไม่มีพระจำพรรษานะครับ เป็นโบสถ์ร้างโบสถ์เก่าจริง ๆ แล้วก็ดูขลังดูเก่า เหมาะสำหรับคนที่จะมากราบไหว้หรือขอขมากรรมมีชื่อนะครับ การขอขมากรรมก็คือวัดสักน้อยตรงนี้ ดูต้นไทรนะครับ ขึ้นจน รากไทรนี่ปกคลุมโบสถ์ไปเลยนะครับ แล้วก็ดูความเก่าของโบสถ์นี้ ก็จะมีคนเข้ามากราบไหว้พอสมควรนะครับ แต่ในแต่ละวัน เป็นโบสถ์ที่อยู่กลางสวนการเข้ามาเข้าถึงได้ง่ายนะครับ ง่ายกว่าวัดเพลงสำหรับวัดสักน้อย เพราะว่ารถใหญ่เข้ามาถึงได้สำหรับวัดเพลงนี้เข้าถึงก็คือมอเตอร์ไซค์รถใหญ่ต้องจอดไว้ข้างนอกแล้วเดินเข้าไปดูนะครับนี่เห็นไหมครับ ดู เถาวัลย์ขึ้นปกคลุมไปหมดเลย แล้วก็ดูตัวโบสถ์ก็ผุกร่อน เรียกว่าทรุดโทรมมาก ดูความเก่าดูออกเลยครับว่าเก่าเก่าถึงเก่ามากๆด้วย เพราะว่าเราจะเห็นรอยแตกรอยร้าว แต่ว่าก็ยังดูสภาพมองดูว่านี่คือโบสถ์เห็นไหมครับ ดูจะเห็น หินมอนอิฐมอนที่อยู่ข้างใน และก็เถือปูนปูนที่ฉาบอยู่กร่อนออกมาหมดแล้วนะครับ แล้วก็ดูต้นไม้แถวนี้ก็จะขึ้นรกคลึ้ม แล้วก็ดูแบบเงียบสงบมาก ดูเก่าและขลังจริง ๆ เดี๋ยวผมพาเดินดูข้างนอกก่อนนะครับ รอบนอกก่อนเดี๋ยวจะพาเข้าข้างใน ดูบรรยากาศรอบนอกจะเป็นอย่างนี้นะครับ ดู สำหรับโบสถ์วัดสักน้อยนี่เห็นไหมครับ นี่รอยแตกของปูนจะเห็นเลยนะครับ ว่าเก่าแค่ไหนครับ แล้วก็ เถาวัลย์โดยเฉพาะต้นไทร ปกคลุมหลังคาเลยนะหลังคามีเถาวัลย์ขึ้น เต็มคือคลุมหมดเลย แล้วก็ ตรง หน้าต่างของโบสถ์นี่จะไม่มีนะครับก็จะแค่สังกะสีมาปิดกั้น ให้ดูว่า ปิดปกป้องเฉยๆแล้วข้างในก็มี พระพุทธรูปเยอะอยู่นะครับ นี่เห็นไหมครับเอาสังกะสีมาปิดไว้เฉยๆแล้วก็ดูเห็นไหมครับ ดูต้นไม้นะครับ ขึ้นรกครึ้ม ปกคลุมจริง ๆ และหลายต้นนะครับ เป็นเถาวัลย์เป็นพวกต้นไทรเป็นหลายๆต้นนะที่เป็นเถาขึ้น เห็นไหมครับนี่ แต่ละต้นนี้อายุยาวนานนะครับนี่คือด้านหน้าแล้วนะครับด้านหน้าก็จะมีแบบมีเถาวัลย์มีต้นไม้ขึ้นอย่างนี้ครับเห็นไหมนี่คือรากไทรต้นไทรนะครับอยู่ด้านข้าง แล้วก็จะลามลงมาทั่วเลยแล้วก็มีบานประตูนะครับประตูไม่มีบานนะเราสามารถที่จะเข้าไปไหว้ข้างในได้ง่ายเห็นไหมครับนี่คือ รากของต้นไทรนะครับคือต้นไทรที่คลุมอยู่ ดูแล้ว ดูเก่าแล้วก็ดูแปลกตาดีสำหรับนี่คือโบสถ์เก่าจริงๆ ตั้งแต่อยุธยาตอนกลาง ดูต้นไม้นะครับ ใครที่ยังไม่เคยมาก็มาได้นะครับอยู่ตรงใกล้ๆอำเภอบางกรวยอยู่ใกล้ๆวัดชะลออยู่ใกล้ๆวัดตะโนด คือเข้ามาง่ายสำหรับโบสถ์วัดสักน้อยตรงนี้ เหมาะสำหรับนักท่องเที่ยวที่จะเข้ามาเยี่ยมชมความเก่าแก่ของโบสถ์ที่ยังเหลือร่องรอยความเป็นธรรมชาติเห็นไหมครับวัดสักน้อยแต่ไม่มีวัดนะครับเหลือแต่โบสถ์ซึ่งก็ไม่มีคนดูแลนะก็จะมีชาวบ้านที่อยู่ละแวกนี้ที่เขา มาจัด สำหรับขายดอกไม้ พวกของไหว้นี่ครับคือด้านหน้าเป็นอย่างนี้ เห็นไหมครับด้านหน้าก็จะมีทางประตูเข้าออกสองทางแต่จริงๆก็คือเปิดให้เข้าทางเดียวนี่เห็นไหมครับ นี่คือด้านหน้าของโบสถ์ที่เรามองเข้าไป ปกคลุมไปด้วยเถาวัลย์ นี่นะครับก็คือ บานประตูเห็นไหมครับจะมีอยู่สองข้างแต่จริงๆก็คือเปิดให้เข้าได้ก็คือ ทางเดียวอีกทางหนึ่งปิดตายไว้นะครับจะได้ดูแลสะดวกข้างหน้าก็เราสามารถที่จะกราบ ขอพรข้างหน้าได้นะครับคือธูปเทียน ไม่ได้เอาเข้าไปกราบข้างในเพราะข้างในดูเก่ากลัวว่าจะเป็นอันตรายต่อโบสถ์ ก็ต้องไหว้กันอยู่ข้างนอกนี่ครับข้างในเข้ามาจะเป็นอย่างนี้ เป็นปูนที่กระเทาะที่ ดูกร่อนไปเยอะแล้วก็มีพระพุทธรูปนะครับหลายปรางหลายองค์เลยนะครับแล้วก็มีเจ้าแม่ตะเคียนที่อยู่ข้างใน นี่จะเป็นในลักษณะอย่างนี้ครับ เราสามารถที่จะเดินเข้าไปอ้อมได้เลยนะครับเข้าเดินขึ้นมาปิดทองที่องค์พระพุทธรูปได้เลย แล้วก็มี พวกน้ำมันพวกอะไรอย่างนี้เข้ามาถวายมี สามารถที่จะถวายน้ำแดง น้ำดื่ม แล้วก็สามารถเอาทองมาปิดได้และพระพุทธรูปดูนะครับว่าเก่านะครับเก่ามากเพราะว่าดูการกร่อน ดูว่าเก่าและดูขลังนะครับหลังคาต้องทำสังกะสีมุงอีกชั้นหนึ่งเพราะว่าข้างบนมีรอยที่รั่วเยอะเลยนะครับ ต้องสร้างเป็นหลังคาขึ้นมารองรับอีกทีหนึ่ง จะได้ไม่เป็น น้ำจะได้ไม่ลงเข้ามาข้างในเห็นไหมครับ นี่ผมอยู่ข้างในนะครับข้างในที่อยู่ด้านหลังขององค์พระปฏิมา องค์พระประธานที่เรามองเข้าไปนี่ครับ ในลักษณะอย่างนี้ครับเราสามารถที่จะเข้ามาอย่างนี้พอเข้ามาก็จะเจอเจ้าแม่ตะเคียนที่อยู่ข้างหน้าเราสามารถที่จะเอาผ้าหลากสีเข้ามาถวายท่านได้แล้วก็มีน้ำแดงมี น้ำดื่มนี่ครับจะเป็นลักษณะอย่างนี้เห็นหลังคาไหมครับหลังคาจะมุงสังกะสีอีกรอบหนึ่งอีกชั้นหนึ่งเพื่อป้องกันไม่ให้ฝนทะลุเข้ามาข้างหลังได้ เห็นไหมครับ เราสามารถเดินอ้อมได้แล้วก็มีระฆังมีฆ้องให้เราได้ลั่นได้ตี ตอนที่เรากราบไหว้ขอพรเราสามารถที่จะทำได้ ตรงวัดสักน้อยข้อดีคือไม่มีใครที่มาบังคับให้เรา ต้องซื้อดอกไม้ ถวายพระอะไรอย่างนี้จะไม่มีนะครับคือจะไม่มีคนเข้ามาตอแยเราไม่มีคนเข้ามาเชียร์ว่างั้นเถอะไม่มีคนเข้ามาอยากขายของให้เราเราจะซื้อก็ซื้อเราไม่ซื้อก็ไม่มีใครว่าเราจะเข้ามากราบมาไหว้มาขอพรเฉยๆได้นะครับสำหรับใครที่เข้ามาเพราะเห็นบางวัดจะต้องมีคนเข้ามาดูแลอย่างดีเลยนะครับผม